คลิปนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะว่าระหว่างฟิล์มกระจกกับฟิล์มไฮโดรเจลอะไรมันดีกว่ากัน แล้วฟิล์มแบบไหนล่ะที่เขาเหมาะกับ มือถือของเรานะคะ เรามาเริ่มกันที่ฟิล์มกระจกกันก่อนค่ะ ฟิล์มกระจกเนี่ยแน่นอนแหละว่าเขาย่อมจะปกป้องและกันกระแทกได้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าด้วยความหนามาตรฐานของเขาคือ 0.33 มิลนะ เวลาที่เราทำหล่นทำร่วงอะไรอย่างเงี้ย ก็มั่นใจแหละว่า ถ้ามันจะแตกมันแตกที่หน้ากระจกก่อน ถ้ามันตกแรงมากนะ มันแตกที่หน้ากระจกก่อนอยู่แล้ว เป็นรอยขีดข่วน รอย scratch รอยอะไรอย่างเงี้ยยากนะคะอันนี้คือข้อดี แต่ว่าข้อเสียก็มีก็คือถ้าเราทำร่วงหรืออะไรกระเทาะใส่หรือกระแทกใส่นิดนึงอ่ะ ฟิล์มกระจกเนี่ยมักจะเป็นรอยบิ่นนะ มันจะบิ่นง่ายแตกง่ายนิดนึงก็เปลี่ยนบ่อยหน่อยค่ะ ก็จะแนะนำนะคะ ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้ทำหล่น ไม่ค่อยซุ่มซ่ามแล้ว หน้าจอมือถือเป็นหน้าจอมือถือหน้าตรงอ่ะไม่ใช่โค้งอ่ะฟิล์มกระจกจะเหมาะกว่าค่ะ จะเหมาะมากกว่านะในส่วนตัวนะแบบมันไม่ได้อวยฟิล์มใดๆนะ ส่วนฟิล์มไฮโดรเจลเนี่ยเขาจะมีความหนาอยู่แค่ 0.13 มิล แต่ว่าเขามีความยืดหยุ่นสูงค่ะ ฟิล์มตัวนี้มันดีตรงที่ถ้าเราทำหล่นไม่แรงทำหล่นเบาๆ หรืออะไรกระแทกใส่เบาๆ อะไรกระเทาะใส่เนี่ยเขาไม่ค่อยแตกนะ แล้วก็เขาเนี่ยลงโค้งได้เขามันปรับใช้ได้หลายแบบนะคะ คือลงโค้งอ้อมขอบติดหลังติดหน้าติดได้ค่ะ แล้วเหมาะอย่างยิ่งสำหรับมือถือจอโค้งนะคะ ที่ตอนนี้มือถือจอโค้งก็ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่ามือถือจอโค้งค่อนข้างจะมีปัญหาในการหาฟิล์มยากมาก 1 ถ้าเป็นกระจกเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นกาว UV แต่กาว UV เนี่ยศูนย์มือถือต่างๆเนี่ยก็มักจะชอบบอกว่าถ้าคุณติดกาว UV แล้วกาวเนี่ยน้ำยากาวเนี่ยคุณหยอดไม่ดีแล้วไปลงปุ่มลงลำโพงนะ แล้วถ้าฟังไม่ได้ยินหรือว่าไปเข้าปุ่มเร่งปิดเสียงอะไรอย่างเงี้ย ประกันอาจจะหมดได้นะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าคุณจะติดฟิล์มกาว UV กระจกกาว UV เนี่ยพี่พักแนะนำให้ติดที่ร้านที่น่าเชื่อถือที่เขามีมาตรฐานจะดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณซื้อมาติดเองก็ต้องด้วยความระมัดระวังนะในเรื่องของจอโค้งกระจกนะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นกระจกเซรามิกหรือเป็นซุปเปอร์ฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ลงโค้งนะ แล้วก็จะมีกระจกกาวเต็มนะ กระจกกาวเต็มเนี่ยเวลาติดแล้วอ่ะติดยากค่อนข้างติดยากร้านโปรเลยยังติดแบบโหติดทีนึงอาจจะมีติดพลาด 2-3 แผ่นก็มีนะคะ เพราะว่าเวลาติดลงไปแล้วอ่ะ ขอบตรงโค้งอ่ะมันชอบกระเด้งขึ้น เราต้องวางมุมอะไรองศาความโค้งความอะไรให้ดีเลยนะคะ มันก็ค่อนข้างติดยาก แล้วอีกแบบนึงก็จะเป็นกระจกที่เป็นกาวแค่ขอบ ตัวนั้นก็คือติดง่ายแต่ touch screen ยาก fingerprint ไม่ต้องไปพูดถึงเลยยากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิล์มไฮโดรเจลก็จะมาทดแทนตัวพวกนี้แหละค่ะ ว่าเฮ้ยฉันสามารถติดได้นะติดง่ายๆเลย แล้วก็ touch screen ง่าย fingerprint ง่ายนะคะทำได้เลยนะมาหาเราสิมาหาเราสิค่ะข้อดีของเขาก็คือ มันไม่แตกด้วยความที่มันเป็นเนื้อฟิล์มไฮโดรเจลยืดหยุ่นสูง มันไม่แตกค่ะ ถ้าไม่ได้ทำตกแรงๆนะคะตกแบบป๊อกแรงๆเนี่ยไม่ว่ากระจกหรือไฮโดรเจลจอก็แตกได้เหมือนกันนะคะ แต่ข้อเสียเขาก็มีค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเนื้อฟิล์มยืดหยุ่นๆนะเขาก็จะ มีรอยขีดข่วนง่าย รอยขนแมวง่าย ใครที่มีเล็บยาวๆ หรือไปต่อเล็บเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ชอบอาจจะเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะที่พี่พักแนะนำถ้าเป็นจอโค้งๆเนี่ยก็แนะนำให้ติดไฮโดรเจลหรือมือถือรุ่นหายากเนี่ยควรติดไฮโดรเจลค่ะ แล้วก็ฟิล์มหลังเครื่องติดไฮโดรเจลเอาไว้ปกป้องก็ดีค่ะไฮโดรเจลเนี่ยมันปรับใช้ได้เยอะ เอาไปติดหลังเครื่องหลังเคสหลังอะไรนะคะ พี่พักก็แนะนำแล้วตอนนี้เขามีฟิล์มไฮโดรเจลแบบใหม่นะคะ เป็นไฮโดรเจล UV Hybrid ก็คือเป็นเนื้อฟิล์มไฮโดรเจลที่พัฒนามาจากไฮโดรเจลนี่แหละ แล้วก็เอามาทดแทนกระจกกาว UV อ่ะ ก็คือ เขาจะพอติดลงไปเนื้อฟิล์มเขาจะหนาขึ้นมาอีกนิดนึงจากไฮโดรเจลปกตินะ ติดลงไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เอาเครื่องอบ UV อบสัก2 นาทีฟิล์มมันจะแข็งขึ้นคล้ายๆ ฟิล์มโรงงานของมือถือต่างๆเขาก็จะอยู่แน่นขึ้นค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่พักจะมาอธิบายตัวไฮโดรเจล UV Hybrid ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ นะก็คลิปนี้ก็เอาข้อดีข้อเสียของทั้งกระจกและไฮโดรเจลมาบอกค่ะ ก็เลือกซื้อเลือกใช้กันได้เลย